พี่หมี เนี่ยพี่หมีอยู่ตรงนี้
ฮัลโหลสวัสดีครับอาจารย์ยิ่งศักดิ์
พี่หมีมีคนเข้ามาดูไลฟ์ฉันแล้วก็บอกว่าอาจารย์เบียร์ให้โทรหาเหรอ
ไม่ใช่ผมอาจารย์หมายถึงว่าอาจารย์นะให้ผมโทรหาอาจารย์หลายผม
โอ้ เรื่องขนม
อาจารย์เบียร์ให้ผมโทรหาอาจารย์ยิ่งศักดิ์หลายวันแล้วหลายครั้งแล้ว
เรื่อง
อาจารย์ไม่ได้รับสายเลย
อ้าวเหรอ
ครับผมอาจารย์ตัดสายทิ้งตลอดเลย
ว้ายไม่น่า
ไม่แล้วก็ไม่ได้โทรกลับด้วยบอกว่า
ว้ายขอโทษ
แล้วก็มีคนเอ่อโทรกลับมาเบอร์หกหกหกลงท้ายนะครับบอกว่า
อ่านั่นพระเท็ดดี้เท็ดดี้ใช่
อ่าบอกว่าเดี๋ยวอาจารย์ต้มไก่เสร็จจะโทรกลับก็รอก็ไม่โทรกลับมาครับ
โอ้ขอโทษเมื่อวานนี้ฉันไม่ไหวพอฉันต้มเป็ดต้มไก่เสร็จใช่ไหมขาเขอฉันเดี้ยงอ่ะฉันไข้ขึ้นเลยฉันปวดหลัง
อ๋อ
อืมใช่ประเดี๋ยวเท็ดดี้พรุ่งนี้เขาคงจะส่งขนมให้อาจารย์อ่าให้อาจารย์เบียร์นะพี่หมีรอโทรศัพท์เขานะ
อ๋อ พรุ่งนี้บินครับบินไปถึง
อาบินไปไหนอ่ะ
มหาสารคาม
กลับวันไหนอ่ะ
บินไปถึงมหาสารคาม น่าจะเอ่อ ไม่น่าจะมันไม่น่าจะมีเวลาว่างตรงกันหรือเปล่าครับอาจารย์เพราะว่ามันจะว่างเป็นช่วงๆครับพอไปถึงเดี๋ยวอาจารย์
ไม่เป็นไร ตามหากันไม่ซีเรียส แต่วันนี้
ครับครับ
จะไม่ไม่เข้าไปในในไลฟ์ของอาจารย์นะคะเพราะฉันกินน้ำองุ่นอยู่เดี๋ยวอาจารย์เบียร์ด่าฉัน
ครับ <laughs> ครับอาจารย์แล้วทีนี้ครับพรุ่งนี้อาจารย์ว่างหรือเปล่าครับถ้าว่างเนี่ยตอนเอ่อ
เข้าใจใช่ไหม
เอ่อตอนที่อาจารย์เบียร์ว่างผมใช่อาจารย์เบียร์ก็โทรหาอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับ
พรุ่งนี้เหรอพรุ่งนี้ฉันก็ไม่ได้ไปไหนฉันก็อยู่ที่สถาบันฉันจะทำงานทุกวันเลยเพราะตอนนี้ฉันยังไม่มีงานทำอ่ะพี่หมี
อ๋อครับ
เออฉันไม่ได้ไปทำงานแล้วแล้วตอนนี้ใครจะจ้างฉันก็ไม่รู้เพราะว่ามันมีข่าวว่าเดียนป่วยใกล้ตายพี่หมีเข้าใจใช่ไหม
เราเข้าใจครับอาจารย์
เออแล้วก็เมื่อวานเนี้ยก็เล่าให้พี่หมีฟังว่าฉันก็ไม่สบายใจ ตรงที่เออสินค้าที่ฉันเป็นพรีเซนเตอร์อ่ะ ก็มาถามมาป่วยเป็นอะไรเป็นสินค้าเกี่ยวกับสุขภาพบรรดาลูกทีม เอฟ ซี เขาตกอกตกใจ เดี๋ยวก็เลยเอ้ยไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะก็ขอให้เหตุการณ์อย่างนี้มันผ่านผ่านไปเดี๋ยวจะอดทนค่ะพี่หมี
ครับใครช่างว่ากล้าว่าอาจารย์ได้นะครับ
ก็แหมก็ข่าวมันออกว่าเดียนป่วยอ่ะ
อืม
ก็ไม่เป็นไรค่ะโอเคค่ะใครจะพูดอะไรยังไงเดียนไม่ไม่ตื่นเต้นนะคะเดียนเฉยๆแต่จะบอกกับอ่า พี่หมีนะฝากเรียนอาจารย์เบียร์ไว้อีกไม่นานฉันจะออกไปหางานทำแล้ว
ครับ
ฉันจะไม่อำลาวงการแล้วฉันจะกลับไปทำงาน
ครับผม อ๋อครับสาธุครับ
อืม ไม่อยากให้คนมองว่าเดียนป่วยใกล้ตาย
คือคือจริงๆแล้วอ่ะอาจารย์อ่ะ คือเป็นห่วงแล้วก็อยากจะให้กำลังใจอยากจะโทรหาแล้วครับอยากจะซื้อของด้วยสิบห้าชุดครับผมก็เลยให้ผมติดต่ออาจารย์ยิ่งศักดิ์แต่ พอติดต่อไปอาจารย์ไม่รับเลย
มันไม่เหลือสักชุดหนึ่งเลย ของตรุษจีนเป็นชุดอะเป็นเซ็ตมามันหมดเกลี้ยงเลย
นั่นแหละครับชุดละพันหกร้อยแปดสิบอะไรนั่นแหละครับอาจารย์
นั่นแหละมันเป็นโปรพิเศษที่ท่านทำ
อาจารย์เขาจะช่วยสิบ ช่วยซื้อสิบชุด
ปรากฏว่าคนไม่ได้ไหว้ก็ซื้อกันไปเต็มไปหมดเลยเพราะมันสวยงามแล้วมันอร่อยแต่ไม่เป็นไรค่ะพี่หมีไม่ต้องห่วงนะบอกอาจารย์เบียร์เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวหนูให้เท็ดดี้ติดต่อกลับไปนะ
อ๋อได้ครับได้ครับเอ่อพรุ่งนี้อาจารย์พรุ่งนี้อาจารย์จะตื่นประมาณกี่โมงครับขออนุญาตถามครับ
อืม แปดโมง
แปดโมงใช่ไหมครับ
แปดโมงรับสายได้เลย
เรา อ๋อแปดโมงรับสายได้เลยใช่ไหมครับเพราะนั้นแปดโมงผมโทรหาได้ไหมครับประมาณแปดโมงนิดๆครับผมเพราะผมลงเครื่องประมาณแปดโมงประประมาณแปดโมงนั่นแหละครับ
ได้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  ฝากฝากความระลึกถึงอาจารย์เบียร์ด้วยนะ
ได้ครับได้ครับ
ขอบคุณครับพี่หมี
ครับให้กำลังใจอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับสู้ๆนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับครับสวัสดี
นี่ฝากบอกอาจารย์เบียร์ไม่ต้องเม้นเยอะนะเงียบๆบ้าง ตัวลง
<laughs> ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ ออกไงก่อน
เดี๋ยวเอาไปก่อน อืม ขอบพระคุณมากครับพี่หมี คนขับรถคนดูแลอาจารย์เบียร์น่ารักจริงๆพูดได้คำเดียวเขาน่ารักอาจารย์อาจารย์เบียร์ มีกัลยาณมิตรที่ดี รักเขาเยอะเหลือเกิน รักกันก็ต้องดูแลกัน จะถามอะไรก็ถามในสิ่งที่ควรถาม อย่าพยายามเคลียร์เคลียร์จนกระทั่งอาจารย์เบียร์เดือดร้อนและทัวร์ลงอันนี้เดียนไม่ชอบเดียนสงสารเขา วันๆได้นอนวันละกี่ชั่วโมงวิ่งไปวิ่งมาทำโน่นทำนี่สารพัด เอ้ยแล้วเวลาคนไปว่าเขาเยอะๆนะเขาก็ อารมณ์ไม่ดีนิ่งกลัวอาจารย์เบียร์ความดันขึ้นเครียดเปล่าๆเป็นหูเป็นตาดูแลด้วย อย่างน้อยที่สุดเขานั่งพูดเกี่ยวกับเรื่องธรรมะ เดียนไม่เคยเห็นยุคไหนที่ประชาชนทั่วไปที่ไม่ได้บวชไม่ได้เรียนหันมาใส่ใจเกี่ยวกับธรรมะ เยอะเท่ายุคนี้